เอาละ สิ่งที่ทุกคนใครไม่รู้รอคอยอยู่หรือเปล่ากับร่างใหม่นะฮะจริงๆบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่เปิดไลฟ์มาผมเปิดกล้องรอไว้นานมากแล้วว่า อะไรนะ เปิดกล้องรอไว้นานมากแล้วกับตัวละครนะ เอาละเดี๋ยวเรามา นำเสนอโชว์กันเลยดีกว่านะ บอกก่อนเลยว่า ช่องนี้นะครับถึงต่อให้มีตัวละคร โผล่ออกมาแบบไหนก็แล้วแต่มันจะไม่ได้แปลงสภาพเป็นช่อง VTuber หรือเป็นอะไรทั้งสิ้นนะมันก็จะเป็นช่องแบบนี้แหละเพียงแต่ว่าเราก็อยากเอาตัวละคร อวตารมาใช้ให้มันแบบว่า หลากหลายแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นสักหน่อยอะไรอย่างนี้สำหรับช่องของเรานะครับดังนั้น หลังจากที่ผมใช้โมเดล 3D ที่เป็น VRoid มาเนี่ยครึ่งปีได้มั้งตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะฮะจริงๆต้องบอกเลยว่า <laughs> ผ่านมาหลายเดือนมากเตรียมมาหลายเดือนมากกับสิ่งนี้นะครับก็มาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะโอเคอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะโชว์มันแบบไหนดี อ่ะ เรา มางี้ก่อนเลยแล้วกันนะ มางี้ก่อน ปึ๊บอ่ะ ค่อยๆลงมาเนี่ย มันต้องตามสูตรป่ะ ต้องตามสูตรป่ะ เนี่ย ขามาก่อนอ่ะ กระดิกได้เว้ย ไม่ใช่นิ่งๆเว้ย กูทำกระดิกได้เลยเว้ย เนี่ย ลงมานิดนึงลงมาอีกนิดลงมาอีกนิดลงมาอีกนิด มันขยับอยู่ใช่ไหมวะเดี๋ยวนะ ขยับลงมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมขอไปดูอีกนิดนึง ปึ๊บ อ่ะเท่านี้ก่อนนะ ดูก่อนนะมัน ปกติใช่ไหมโอเคโอเคนะโอเคนะโอเคนะ โอเคนะมา บอกก่อนเลยคือวันนี้ จัดคนเดียวก็เลยจะแบบว่าเฮ้ยมันถูกต้องหรือเปล่าวะมันได้ใช่ไหม มาอ่ะ ลำตัวมาละนะ เนี่ย มันขยับได้ นี่ โอเคมา ลงมาอีก ลงมาแค่ไหนดี ลงมาแค่ไหนดี ฮัลโหล จริงๆบอกเลยว่า เราไม่ได้ทำแค่ชิ้นส่วนแค่ข้างนอกนะเรามีชิ้นส่วนถึงข้างในเลยนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะปิดเปิดยังไงดีให้มันแบบว่าใช้ได้คล่องๆมันยุ่งยากมากนะฮะก็เลยเอาแบบนี้ไปแหละแต่บอกเลยว่ามันมีข้างในด้วยนะฮะ อ่ะมา เดี๋ยวเด้ง สวัสดีจ้า เดี๋ยวนะขอวางตำแหน่งก่อนว่า ได้หรือเปล่านะ โอเคไหมนะไปดู ไลฟ์ก่อน เย่ โอเคโอเคตำแหน่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวนะ ได้ไหมนะได้ไหมนะ โอเคนะจัดไลฟ์คนเดียวเป็นอย่างเงี้ยแหละมันก็จะแบบว่าถูกต้องไหมวะนะฮะ โอเคนี่คือโมเดล Live2D อย่างเป็นทางการนะครับของ majinchan นะ เวอร์ชั่นสมบูรณ์แล้วด้วยนะครับใครที่จำ <laughs> ใครที่จำ April Fool ปีแรกของปีที่2ป่าวะปีที่ ปี April Fool ปีแรกของเจปังเจแปนที่จะเป็นไอเนี่ย เป็น <laughs> มุก VTuber อันนั้นน่ะคือทำไว้แบบลวกๆเว้ยก็คือทำไว้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้แหละรีเมคใหม่แล้วนะครับผมรีเมคใหม่ทั้งตัวเลยนะแล้วก็ detail ก็แก้ไขใหม่ด้วยอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบว่าอ่ะใช้งานได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามากับใส่กับกรอบตัวนี้หน่อยไว้อย่างนี้ก่อนละกันนะ เอาไงดีนะ อ่ะมาอย่างนี้ก่อนนะครับผมเป็นกรอบแบบชั่วคราวไปนิดนึงแล้วกันนะ เนี่ย นะ โอเค <laughs> อ่ะเดี๋ยว มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะไม่ใช่ทำอะไรได้บ้างสิ มาอธิบายแนะนำตัวละครตัวนี้ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะอย่างนี้ ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือผมว่าย้ายมาทางขวาดีกว่าไหมนะ สังเกตดูให้ดีนะตากระพริบตาพร้อมกันด้วยเห็นป่ะเนี่ย ย้ายมาทางขวาแล้วกันนะ โอเค ผมว่าจริงๆไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวที่บินข้างๆเนี่ยมัน อาจจะแบบว่า อยู่ด้วยแล้วลำบากเกะกะไปนิดนึงอาจจะแบบมาตรงนี้นิดนึงแล้วกันอ่ะโอเคโอเคนะ ตำแหน่งน่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค นะครับแล้วนี่คือตัวละคร VTuber นะฮะของอย่างเป็นทางการของช่องเจปังเจแปนนะ จริงๆแล้ว ปากจริงๆมันน่าจะขยับตามนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะแบบว่ามี เดี๋ยวค่อยๆปรับได้ค่อยๆปรับได้บอกก่อนเลยว่านี่คือแบบทำเสร็จ เมื่อไม่นานมานี้ <laughs> แล้วจนวันนี้เนี่ยยังแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรอีกนิดๆหน่อยๆอยู่เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาแล้วด้วยความที่ว่าตัวจริงผมเองก็ใส่แว่นดังนั้นเนี่ยเวลาแบบพูดอยู่หน้ากล้องเนี่ยเห็นว่าบางทีตามันจะเบลอๆพังหน่อยเพราะว่าการจับ นั่นอะจับใบหน้าของกล้องอะมันจะทำให้ แว่น ผมมีใส่แว่นมีเลนส์แล้วแบบว่ามันอาจจะแบบแสงไฟมันสะท้อนบนเลนส์ทำให้มันการจับไอ้นั่นลูกตาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแม่นยำไงบางทีมันอาจจะตาปลืออะไรเงี้ยเดี๋ยวในโอกาสต่อไปผมอาจจะตั้งค่าให้มันแบบว่ากระพริบตาเองแบบอัตโนมัติ แล้วไม่ต้องแบบมาขยับตาตามผมก็ได้นะครับแบบตัวละครไอ้วีรอยอ่ะอันนั้นผมก็ตั้งค่าให้มันกระพริบตาเองนะแบบไม่ได้หลับตาตามตัวจริงของผมเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นน่ะถ้ายิ่งตั้งค่าให้มันขยับตาตามผมนะโอ้โหแม่งตาปลือตลอดทั้งไลฟ์แน่นอนอ่ะ ดังนั้นก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้อ่ะ มาแนะนำตัวกันอีกทีกับตัวละครตัวนี้นะครับผมบอกกันเลยนี่ไม่ได้หมายถึงตัวละครแอดไม่หมายถึงแอดบอลนะแต่นี่คือตัวละครmajinchan นะครับผมที่ใช้เป็นอวตารตอนนี้คิดซะว่าmajinchanคืออะไรวะ <laughs> คือฮิว อะไรนะ เป็น humanoid platform ที่ผมใช้มาเป็น ผู้ดำเนิน <laughs> รายการช่องนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะ อันนี้อธิบายนิดนึงก่อนแล้วกันว่าตัวละครmajinchanคืออะไรนะภาพนี้นะฮะภาพนี้ใน member คืออาจจะเคยเห็นไปแล้วมั้งเป็นภาพ illust ที่ผมวาดไว้เองกับmajinchanอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่า ตัวละครมีฉายาว่าจิตรกรแห่งวันโลกาวินาศผมก็แบบตั้งไปเรื่อยนะฮะแล้วก็จะแบบใช้ธีมเป็นธีมแบบว่าธีมกาตูลูนะครับผมก็คือจะเห็นไหมว่าจะมี ป้าป๋ากาตูลูอยู่ไกลๆนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ illust ตัวนี้ illust รูปนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นไปแล้วนะครับ นะซึ่งก็ costume ตัวนี้เนี่ยก็จะอิงมาจาก illust รูปนี้แหละนะครับ และทีนี้นะตัวละครนี้มีโปรไฟล์แบบไหนยังไงบ้างใช่ไหม จริงๆอ่ะอันนี้ตอนแรกไม่ได้กะจะทำเว้ยแต่พี่จินนะฮะพี่จินแกบอกว่าเฮ้ย คุณใช้ตัวละคร VTuber คุณก็ต้องแบบมาแนะนำเป็นแบบว่าเหมือนตัวละคร VTuber สิวะ มันจะแบบว่าเอ้ยอยู่ๆเปิดตัว VTuber มาแล้วก็แบบไม่แนะนำตัวไม่มีโปรไฟล์ไม่มีอะไรไม่ได้พี่จินบอกงี้มาซึ่งก็แบบว่าโอเค นะกูก็ต้องทำตามสูตรของ VTuber สินะ แต่ดึง นี่ครับผม <laughs> ตัวละครตัวนี้นะฮะตัวละครสาวแว่นตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า ชื่อจริงนะฮะคือไมอาจูนะครับผมอันนี้ผม บอกก่อนเลยว่าตอนแรกผมเซนส์ในการตั้งชื่อผมไม่ได้เก่งอะไรมากชื่อจริงๆทีแรกอะตั้งไว้ทีแรกคือmajinchanเว้ยมันมาจากนามปากกาผมโลลิตะมาจินผมก็เลยเอาคำว่ามาจินเนี่ยมาใส่จังดื้อๆแค่นั้นเลยเว้ย แต่ทีนี้เนี่ยมานั่งคิดดูแล้วแบบตัวละครเนี่ยมันก็ควรจะมีชื่อเป็นทางการหน่อยไหมแต่แบบว่าผมก็ตั้งเซนส์ในการตั้งชื่อผมก็ไม่ค่อยเก่งอะนะ ก็เลยแบบ อย่างน้อยให้มันแบบมีตัว M กับตัว J หน่อยละกัน ก็อะไรได้บ้างดี ผมก็เลยแบบเอ้ยดูไปเปิดแบบ list ของแบบว่าเฮ้ย อะไรนะตัวละครที่เกี่ยวข้องกับการ์ตูลูเนี่ยมันมีอะไรแบบเฮ้ยเข้าท่าไหมวะอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เลยได้พบว่าเฮ้ย มันมีตัวละคร อะไรนะมันมีชุบนิกุรัสมันเป็นแบบมารดาของเหล่าอสุรกายแห่งป่าดำ ที่แบบว่าเป็นมารดาของอสูรอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ย majinchan เนี่ยเป็นนักวาดที่แบบว่าเป็นแบบนักวาดที่มีพลังการ์ตูลูใช่ไหมมันก็แบบเป็นผู้สร้างสรรค์ไงงั้นก็เลยมันก็ควรจะเป็นแบบว่า มีความเป็นแม่ไหมเป็นแบบเป็นมิลฟ์หน่อยไหมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะงั้นตัว M เนี่ยเอาเป็นคำว่า ไมอา แล้วกัน ไมอา ที่แปลว่าแม่นะครับแล้วก็ เวลา VTuber เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะต้องแบบมีความเป็นผสมญี่ปุ่นหน่อยว่าใช่ป่ะเช่นแบบว่าทาคาไอ้นะทาคานาชิเคียร่าอย่างเงี้ย อะไรโมริคาริโอเป้อย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบมีความผสมระหว่างภาษาอื่นกับภาษาญี่ปุ่นหน่อยนะ ซึ่งก็เลยเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้น อ่ะ ไมอาเนี่ยก็อ่ะแปลว่าแม่ละนะมารดาของเราอสูรคืออะไรอสูร ก็จูไงไคจูอ่ะจูของเขาว่าไคจูที่แปลว่าอสูรก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้ไปนะครับ ก็เลยราวๆนี้แหละราวๆนี้แหละนะฮะแล้วก็วันเกิดนี่ก็คือผมตั้งตามวันเกิดตัวเองไปเลยแล้วกันนะ <laughs> ส่วนสูงก็เตี้ยกว่าตัวจริงนิดหน่อยนะ กรุ๊ปเลือดก็กรุ๊ปเดียวกับตัวเองไปเลยแล้วกันนะนี่ก็เป็นโปรไฟล์แบบง่ายๆนะฮะ นี่ทำแบบเสียไม่ได้นะเพราะพี่จินแกบอกมาบอกว่าต้องมีอ่ะ พอต้องมีแล้วเป็นยังไงอีกใช่ไหม มันก็ต้องแนะนำเว้ยว่าไอตัวข้างๆเนี่ยไอ นะที่หลายคนบอกว่าทีมแคนปีใช่ป่ะ ก็ตัวนี้ฮะ ผมตั้งชื่อว่า Chaos คุงฮะ Chaos ไอ Chaos นั่นแหละ Chaos ไอเนี่ย Chaos ไอ Final Chaos อะ Chaos นั่นแหละ คืองี้มัน base idea เนี่ยมันมาจากไอตัวนี้เว้ย เดี๋ยวนะ search เลยแล้วกัน search ให้ดูเดี๋ยว search ให้ดูนะครับ คุณน่าจะเคยเห็นแล้วล่ะถ้าคุณเคยดูชางชีมาคุณน่าจะเคยเห็นตัวนี้เดี๋ยวนะ ผม search เลยแล้วกัน ขออภัยไม่ได้เตรียมรูปมาก่อนนะ อ่ะ นี่ คุณต้องเคยเห็นไอ้ตัวนี้ เห็นนะ เห็นนะ คุณต้องเคยเห็นตัวนี้ นี่ไอ้ตัวเนี้ยในชางชีก็มีใช่ป่ะมันชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ นะซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันตามตำนานจีนเว้ย <laughs> เห็นไหมจากคาทูลูแม่งหลุดไปตำนานจีนได้ไงไม่รู้ไอตัวนี้อ่ะในตำนานจีนเว้ยมันคือ มันชื่อว่าฮุนตุนฮุนตุนเนี่ยเป็นอสุรกายที่ แทนความสับสนโอลหม่านความวุ่นวายความไม่เป็นระเบียบความไม่เป็น ไม่อะไรนะ ความไม่เรียบร้อยของจักรวาลประมาณนั้นนะครับนั่นคือหุ้นตุ้นเป็นอสุรกายด้านอธรรมนะฝ่ายอธรรม ซึ่ง ไอทางชางชีเนี่ยเขาก็เอาดีไซน์ไอ monster ตัวนี้แหละไปเป็นไอตัวนั่นอะชื่ออะไรนะมอริสป่ะหรือผมจำชื่อ ในชางชีไม่ได้นะครับไปใช้เป็นแบบเหมือนกันนะผมก็เลยตัวนี้แหละก็มาเป็น ในเมื่อมันแบบว่าเป็นอะไรนะ ผู้มีพลังกาตูลูแล้วกาตูลูมันก็ต้องแบบว่าเกี่ยวข้องกับแบบความสับสนโอลหม่านของโลกมันก็จะต้องมี monster คู่ใจเป็นไอตัวประมาณอย่างนี้นะฮะก็เลยเป็นที่มาของ นี่แหละครับ Chaos คุงนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่แหละ นะอ่ะต่อไปนะครับต่อไป ข้อมูลต่อไปนะ ก็ต้องตามสูตรเนาะมา VTuber เองก็ต้องมาแนะนำว่ามีงานอดิเรกอะไรชอบอะไรนะครับผม แน่นอน เหมือนแม่งเอาตัวเองมาเหมือนแม่งเอาแม่งมาแนะนำตัวเองอ่ะคือ งานอดิเรกนะฮะแน่นอน วาดรูปเล่นเกมนะแล้วก็ถ่ายรูปธรรมชาติซึ่งก็คือ identity ของเจปังเจแปนไงพวกนายถือว่าเพราะเราก็แบบเราก็ไปถ่ายรูปซากุระนะเราก็แบบใบไม้เปลี่ยนสีเราก็ไป อะไรอ่ะ ฟูจิแล้วก็ไปมา2รอบติดแล้วเห็นว่าเราชอบถ่ายรูปธรรมชาติมาก คือมีคนบอกเว้ยว่า เราปกติแล้วอ่ะนักวาดทุกคนอ่ะมันจะต้องแบบมีความเป็น introvert ถูกปะจริงๆกับผมก็มีความ introvert เล็กๆอยู่นิดหน่อยนะคือผมไม่ได้แบบไม่ได้มากขนาดแบบว่าสื่อสารกับคนทั่วไปไม่คล่องขนาดนั้นนะครับ คือ ผมเองอ่ะผมมีคนบอกผมว่าเฮ้ยคุณอ่ะเป็นนักวาดที่แปลกเว้ยเพราะว่านักวาดส่วนใหญ่ไม่ชอบออกนอกบ้าน แต่คุณอ่ะเป็นคนชอบเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆคือผมอ่ะ มันจริงๆแล้วตอนอยู่ในไทยอ่ะผมเองก็ไม่ได้ชอบไอ้การเที่ยวตามธรรมชาติหรือตามเที่ยวข้างนอกอะไรขนาดนั้นนะ ผมมาเพิ่งมาชอบเที่ยวนอกสถานที่เอาตอนที่มาอยู่ญี่ปุ่น ซึ่ง มันก็เลยเป็นที่มาของไลฟ์วันนี้ส่วนหนึ่งเว้ยคืองี้การที่ผมชอบไปตามธรรมชาติหรือออกไปเที่ยวที่ต่างๆในญี่ปุ่นน่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะเพราะมันเดินทางง่าย แล้วมันตรงเวลาเว้ย คือผมอ่ะเพิ่งมารู้ตัวเอาช่วงหลังๆเนี่ยว่าทำไมเราถึงชอบเที่ยวในญี่ปุ่นทั้งที่เราไม่เคยชอบออกไปไหนมาไหนเลยในไทย เพราะว่าในญี่ปุ่นน่ะเรากะเวลาได้เว้ยว่าแบบเราออกจากบ้านเวลานี้เราจะถึงที่หมายกี่โมงค่อนข้างจะแน่นอน ผมว่าเป็นคนชอบความแน่นอนของเรื่องเวลาแบบเราไม่ชอบแบบออกจากบ้านไปแล้ว เราไม่รู้ว่าต้องใช้เวลา2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงในการไปถึงที่หมายอ่ะ แต่ที่ญี่ปุ่นมันให้คำตอบส่วนนี้เราได้ไงเราก็เลยแบบ ชอบออกข้างนอก เมื่อมีเวลาว่างนะไม่ใช่แบบว่าออกข้างนอกแล้วก็ทิ้งงานทิ้งการไปไม่นั่นอะไรนะก็จะเห็นว่าช่วงไหนที่งานผมยุ่งๆผมก็จะไม่ได้ไปเที่ยวไหน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะและทีนี้ของชอบอื่นๆแนะนำนิดนึง แน่นอนอันบนก็คือสัตว์ทะเลนะฮะสัตว์ทะเลผมชอบมากคือยิ่งแบบ ไม่ใช่แค่ปลาหมึกนะเว้ยจริงๆอะพวกปลามีเกล็ดพวกแบบว่าอะไรนะแมงกะพรุนอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าสัตว์ในทะเลอ่ะมันมีรูปร่างหน้าตาที่แบบ มีอะไรนะ มี detail ที่มันน่าสนใจอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าสัตว์ทะเลมันเป็นอะไรที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ วิวภูเขาคือ มันจะตรงกันข้ามนิดนึงก็คือผมอ่ะเฉยๆกับการเที่ยวทะเลเว้ย คือวิวทะเลมันก็สวยแหละแต่แบบ ถ้าเทียบกันแล้วให้แบบไปเห็นวิวภูเขากับวิวทะเลผมจะชอบวิวภูเขามากกว่า อาจจะเพราะผมรู้สึกว่าแบบท้องฟ้าเวลาภูเขาอยู่กับท้องฟ้าต่างๆมันสวยมั้งและแบบมันมีอันต่อไปคือมีใบเมเปิลก็คือแบบ พวกแบบว่าอะไรนะ ใบไม้ธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็จะโอเคไงมันก็เลยแบบผมชอบทิวทัศน์แบบนี้แหละนะฮะ แล้วก็ของกินนะฮะของกินก็ตามที่เห็นทาโกยากิหม่าล่าลิ้นวัวแตงดองนะครับ เอามาถวายกันได้เว้ยของโปรดเรานะครับ และสิ่งที่ไม่ชอบนะฮะคืออะไรใช่ไหม ดังโง่นะฮะจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่แบบว่า ไม่สนุกกับการกินดังโง่เลยเว้ยไอ้พวกยิ่งแบบดังโง่เสียบไม้ที่มันแบบราดทะเลไอ้ซอสหวานๆแล้วอ่ะซึ่งแบบ อะไรวะอะไรงี้มากเลยสำหรับเรานะไม่ค่อยประทับใจนะครับ แล้วก็ตัวเลขเราบอกเลยเราโง่เลขมากเว้ยเราตกเลขตลอดนะครับ แล้วก็ ความสูงที่ว่านี่ไม่ได้หมายถึงตัวสูงหรืออะไรนะ กูเป็นโรคกลัวความสูง <laughs> โอเคอ่ะนะไปแบบเร็วๆแล้วกันนะโปรไฟล์ต่อไปนะฮะ เกมที่ชอบนะฮะก็ตามนี้นะครับผมเราชอบเล่นเกมโอกามินะเซนโกคุบาสระนะFate Grand Order อันนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ Devil May Cry นี่คือเกมโปรดเลยคือบอกก่อนเลยว่าถ้าหากว่าDevil May Cry มีภาคต่อมาแล้วแบบลงเครื่องไหนเนี่ยผมจะแบบ จะต้องพยายามให้มากๆเพื่อจะไปเล่นมันให้ได้นะProject Sekai ตอนนี้ก็ยังเป็นเกมมือถือที่เล่นอยู่นะครับคู่กับ Fate Grand Order แหละแล้วก็ จริงๆอย่าง Ghost of Tsushima ก็เป็นเกมที่ชอบมากเหมือนกันจริงๆอ่ะเคยพูดไว้บนเฟซตัวเองว่า Ghost of Tsushima นะถ้าแม่งมีตกปลานะจะประทับใจมากเป็นของโปรดเลยนะ แต่เนี่ยชอบสุดก็คือที่ผมไว้บนสุดเนี่ยคือชอบสุดคือโอกามิ โอกามิเผื่อใครไม่รู้จักนะมันเป็นหนึ่งในเกมที่แบบว่าผมประทับใจจนมาถึงตอนนี้นะ อ่ะ รูปมาหน่อยแล้วกันเนาะ โอกามิ ที่เราจะเล่นเป็นน้องหมาตัวสีขาวๆอะฮะเผื่อใครไม่คุ้นนะก็จะแบบ หน้าตาประมาณนี้นะ โอกามิก็จะเป็นเกมหน้าตาประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะอันนี้โอกามิก็จะเป็นเกมแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบว่ามีความเป็น artist อยู่ในนั้นด้วยมีความประจนภัย adventure เหมือนเซลดาที่วาดรูปได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมีโอกาสจริงๆอ่ะบอกก่อนเลยว่าผมมาอยากเอาคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมโอกามิมาพูดถึงมากเลยแต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะ ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้พูดถึงอีกทีเนาะโอเคอ่ะ ไปต่อกับโปรไฟล์ต่อไป นะครับ อ่ะมาคุยเรื่องอันนี้อนิเมะนะฮะอนิเมะที่เราชอบ นะก็จริงๆอ่ะอันเนี้ยแบบไม่ต้องบอกก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ เอวานเกเลียนนะครับแล้วก็มาโดกะมากิกะนี่คือของโปรดเลยนะ แล้วก็อ่ะ Pop Team Epic ผมบอกเสมอในเกือบทุกไลฟ์เลยที่มีการพูดถึงกับ Pop Team Epic คือ ถ้าคุณเป็นคนดูอนิเมะอ่ะ Pop Team Epic อ่ะคืออาจจะไม่ใช่แบบ ผมไม่ใช่ว่าจะแนะนำว่าคุณจะต้องชอบเรื่องนี้อ่ะแต่ จะมีความอยากแนะนำเสมอว่าเฮ้ย ถ้าชอบดูอนิเมะญี่ปุ่นแล้วอ่ะอย่างน้อยอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสว่ามีการ์ตูนแบบ Pop Team Epic มามีอยู่บนโลกนี้เรื่องหนึ่ง นะ แล้วก็อ่ะจูนี่เบียวอันนี้ก็พูดอยู่บ่อยๆนะว่าชอบเนาะโจเซนะโจเซนี่ผมเชียร์ตลอดเลยเพราะว่ามันเป็นหนังที่ โจเซในตองไออนิเมะ movie นะคือมันเป็นหนังที่แบบ มันพูดถึง message ที่มันดูสมัยใหม่มากสำหรับสังคมญี่ปุ่นอ่ะ คือแบบไม่ได้พูดถึงคนพิการในฐานะที่แบบว่าจะต้องแบบรับบทดราม่าน่าสงสารไปตลอด แล้วก็ยังพูดถึงเป้าหมายที่นอกเหนือออกไปจากประเทศญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยมันดูเป็นแบบมี message สมัยใหม่อยู่ในนั้นอยู่เยอะมากซึ่งมันก็เลยทำให้ผมชอบเรื่องนี้นะครับ แล้วก็แอร์นะฮะแอร์นี่ก็ โหนี่คือ top form ช่วงหนึ่งของเกียวอานิสมัยแรกๆเลยนะอันนี้ก็เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจน่าจะรู้กันนะครับ โอเคอ่ะไปต่อนะฮะแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวจะ ถึงเที่ยงคืนแล้ว <laughs> นะ โอเคอ่ะ นี่คือศิลปินญี่ปุ่นที่เราชอบนะ บนสุดนะครับผมทานิมุระชินจิคือใครใช่ไหม คือถ้าบอกแบบนี้อาจจะไม่ คนทุกคนผมมั่นใจว่าทุกคนแม่งไม่ทันเว้ยผมเองก็ไม่ทันนะแต่ผมทันเพราะว่าพ่อผมฟัง คือทานิมุระชินจิเนี่ยก็จะมีเพลง ที่คนไทยเราเอามาร้องเยอะมากนะฮะเช่น ซูบารุ ซูบารุก็คือที่ร้องเป็นภาษาเวอร์ชันภาษาไทยคือเพลงดาวประดับใจมั้งอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มี เพลงฮานะ ฮานะนี่ก็คือสาวสาวสาวเอามาร้องเป็นเพลงดอกไม้ของน้ำใจ ซึ่งแบบ ทานิมุระชินจิคือเจ้าของเพลงพวกนี้หมดเลยเว้ยคนร้องเพลงพวกนี้นะซึ่งแบบโอ้โหเราประทับใจมากเพราะว่า สมัยก่อนอะคือเรา ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเฮ้ยมีเพลงไทยที่แบบว่าเอาเพลงญี่ปุ่นมาร้องใหม่แล้วมันแบบ มันไพเราะได้ขนาดนี้เลยเหรอ นะดังนั้นเนี่ยถึงผ่านมาหลายปีแล้วผมก็ยังชื่นชอบทางนิมุระชินจิอยู่แล้วก็ยังเปิดผลงานเพลงของเขา หมุนเวียนอยู่บ่อยๆนะครับ อ่ะที่เหลือก็ตามนี้เลยฮะก็มีเซไคโนโอรินะครับผมว่าหลายคนน่าจะชอบกันอยู่แล้วนี่ก็ชอบมาตั้งแต่ช่วงที่เขาเริ่มมาแฟนตาซีหน่อยอ่ะที่แบบว่า RPG Dragon Knight อะไรเงี้ยนะฮะแล้วหลังๆมาเริ่มไปแนวป๊อปแนวแดนซ์มากขึ้นก็ยังโอเคอยู่อาจจะคนละแนวที่ชอบนะครับประมาณนี้ ดาโอโกะนะฮะดาโอโกะนี่ไม่รู้เหมือนกับว่าบางคนอาจจะไม่นึกว่าคนอย่างผมแม่งฟังเพลงดาโอโกะหรอ บอกเลยว่าชอบมาก ไม่ได้ชอบในแง่ของเป็นดนตรีแรปอย่างเดียวนะแต่ว่าแบบชอบในเพลงในเนื้อหาด้วย อย่างเช่นเพลงแบบโอจาระเกตโยะเนี่ยก็คือแบบเพลงที่พูดถึงแบบ ความน่าเบื่อหน่ายของสังคมปกติอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยมัน ผมเป็นคนแบบถ้าใครที่ติดตามผมอยู่บ่อยๆนะผมจะชอบแบบกระแนะกระแหนสังคมปกติปกติอะว่าพูดถึงแบบว่าเฮ้ยคุณใส่ใจกับคนที่มีความแปลกๆความเฉพาะกิจความเฉพาะทางหน่อยไหมอะไรเงี้ยเราจะชอบสนใจกับอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆเนี่ยพินอคกิโอพีอันนี้ก็ที่ทำเพลงโวคาลอยหลายๆเพลงเนาะแล้วก็เอเมะนี่คือผมว่าเอเมะนี่ในดวงใจหลายๆคนอยู่แล้วเราเองก็ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่เอเมะเนี่ยบอกเลยว่าชอบฟังแบบดูเป็น MV มากกว่าเป็นเพลงที่ฟังเล่นไม่ค่อยได้ คือฟังเล่นแบบตอนวาดรูปแล้วฟังแล้วเหนื่อยอ่ะแบบพลังนางแม่งแบบไปแบบ to the moon มากอ่ะมันก็เลยจะแบบว่าฟังแล้วเหนื่อยหน่อยนะครับประมาณนี้ สุดท้ายก็โยอาโซบินะครับผมโยอาโซบินี่คือจริงๆแล้วอ่ะ ตอนแรกไม่ได้ถึงกับชอบที่โยรุนิคาเครุขนาดนั้นเว้ยผมชอบเพลงอื่นๆอย่างเช่นแบบไคบุสึอะไรนะกุนโจอะไรพวกนี้มากกว่านะครับแต่ว่าหลังๆมาก็ยังชอบอยู่ นะ อันนี้คือศิลปินญี่ปุ่นที่ชอบนะครับสำหรับ majinchan นะ majinchan และแม่อาจูด้วยนะครับแล้วก็ตูด้วยเนี่ยแหละนะ อันนี้เหมือนเคยพูดไปในไลฟ์สมาชิกแล้วนิดหน่อยว่านักวาดที่ผมชอบนะมีใครบ้างนะ แน่นอนมาวาดธีมเป็นปลาหมึกแบบนี้เนี่ยเราต้องชอบคุโรโบชิเซนเซแน่นอนนะครับแล้วก็มิกาปิกัสโซนะพูดถึงแล้วก็ไปเจอตัวจริงมาแล้วเราประทับใจมากนะฮะไปดูนิทรรศการของเขามาด้วยนะก็เลยเป็นแบบ เฮ้ยได้เจอไอดอลสักทีนะ คาโอมินนะคาโอมินนี่เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะนักวาดเหล่านี้ผมไว้ค่อยมีโอกาสมาแนะนำอีกทีนะครับ และชื่อที่4นี่หลายคนอาจจะคุ้นๆหน่อยฮิโรทาเคอิฮิโรยุกินะครับคนวาดชาแมนคิงนะ โตตะเกเกะนะครับผมโตตะนี่คือเขาเป็นคนที่วาด fan art โฮคุไซใน Fate Grand Order บ่อยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาได้วาดตัว SD ให้กับเกมนิเกะอยู่ค่อนข้าง เยอะเลยตัว SD ในนิเกะเนี่ยเขาวาดนะฮะโตตะเกเกะนะครับผมแล้วก็ ชาโบซังก็จะเป็นคนที่ วาดมิกุดาโยเยอะๆลองไป search ดูได้ครับว่าชาโบนะครับแล้วก็จะเห็นงาน canvas มิกุดาโยบน canvas อยู่นะครับแล้วสองท่านหลังเนี่ยอันนี้เฉพาะทางหน่อยเว้ยฮายาปิเซนเซเนี่ยคือเขาจะวาดแบบพวก monster แปลกๆหลอนๆเยอะๆประมาณนั้นลองไปหาดูในวงเล็บคือ Account Twitter ของเขานะลองไปตามกันดูได้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับโอโนโนะอิโมโกะนะครับผมหรือก็คือเขาใช้ Account Tweet ว่าเนี่ย _hime hajime เนี่ยอันนี้อาจจะติดเรทนิดนึงนะครับผมเขาจะวาด illust ให้กับ ค่ายอลิสซอฟเยอะแต่ว่าสไตล์สีของเขาโดดเด่นมากผมประทับใจมาก นะ นี่คือนักวาดนะฮะแล้วก็โปรไฟล์รวมๆความสนใจรวมๆของ character majinchan หรือไมอาจูนะฮะก็แนะนำให้ <laughs> เป็นตามธรรมเนียมนะฮะ VTuber เราก็จะต้องแบบว่ามาแนะนำกันอยู่แล้วว่าแบบเป็นคนแบบไหนเป็นอะไรยังไงเนาะ ก็แนะนำตัวกันไปแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ <laughs> เผื่ออยากจะวาด fan art majinchan นะครับคงไม่ได้คาดหวังว่าต้องมีอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเผื่อถ้ามีนะฮะก็ใส่แฮชแท็กเนี่ยฮะตามนี้แหละครับ majinchan นะครับผมใส่กันได้ นะครับ